นี่เป็นการทำลายล้างวัตถุระเบิดของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติที่ร่วมกับสมาคมผู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทยเก็บกู้มาได้จากป่าชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ปี 2557 ถึงปัจจุบันโดยสามารถคืนพื้นที่ปลอดภัยให้แก่ชุมชนได้กว่า 2,200 ตารางกิโลเมตรจากทั้งหมดที่คาดว่ายังมีทุ่นระเบิดหลงเหลืออยู่ 2,500 ตารางกิโลเมตร โดยทุ่นระเบิดเหล่านี้ตกค้างมาจากสงครามและการสู้รบระหว่างฝ่ายต่างๆในหลายยุคหลายสมัยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นการสู้รบที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านแต่ล้ำเส้นเข้ามาในเขตประเทศไทยซึ่งแต่ละปีมีชาวบ้านผู้บริสุทธิ์หลายชีวิตต้องสังเวยให้ทุ่นระเบิดไม่พิการก็เสียชีวิตลงอย่างรายล่าสุดที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาดในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ความสูญเสียเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงพิษภัยสงครามที่แม้ว่าเหตุการณ์สู้รบจะจบลงไปแล้วหลายสิบปีแต่ผลของมันยังตามหลอกหลอนและสร้างความเสียหายร้ายแรงถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับหน่วยปฏิบัติการด้านทุ่นระเบิดมนุษยธรรมที่ 1 จังหวัดสระแก้วทำลายทุ่นระเบิดรวมทั้งสิ้น 2,651 ทุ่นประกอบด้วยทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจำนวน 2,589 ทุ่น ทุ่นระเบิดดักรถถังจำนวน 4 ทุ่นและสรรพาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดอีกจำนวน 58 ทุ่น หลังเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอโคกสูงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมา สำหรับพื้นที่อำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาเคยเป็นพื้นที่การสู้รบตั้งแต่สมัยเขมรแดงมีการวางกับดักระเบิดเป็นจำนวนมากปัจจุบันประเทศไทยเหลือพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดอีกกว่า 422 ตารางกิโลเมตรใน 14 จังหวัดส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ 260 ตารางกิโลเมตรที่เหลือเป็นพื้นที่ชายแดนไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 70 ตารางกิโลเมตรและชายแดนไทยเมียนมา 30 ตารางกิโลเมตร โดยการกวาดทุ่นระเบิดเป็นไปตามอนุสัญญาออตตาวาที่ไทยร่วมลงนามและให้สัตยาบันไว้เดิมกำหนดไว้ว่าจะต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เสร็จภายใน 10 ปีแต่ปัจจุบันยังมีพื้นที่อีกหลายร้อยตารางกิโลเมตรที่ยังดำเนินการไม่เสร็จจึงต่อสัญญาออกไปถึงปี 2566 ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติมั่นใจว่าวิทยาการด้านการเก็บกู้วัตถุระเบิดมีความก้าวหน้าจะช่วยให้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนดงทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนให้กลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับชาวบ้านได้ภายใน 4 ปีข้างหน้า ทีมข่าวเฉพาะกิจ NEW18 รายงาน
และนี่ค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของทุ่นระเบิดตอนนี้ยังเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาหลอกหลอนแล้วก็ยังหวาดกลัวจนถึงปัจจุบันนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้ค่ะเพิ่มเติมกับคุณอมรชัยสิริสัยนะคะนายกสมาคมผู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทยที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติตอนนี้คุณอมรชัยวิดีโอคอลอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณอมรชัยคะ
สวัสดีท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
เรียนสอบถามถึงสถานการณ์ตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ทุกฝ่ายนะครับได้เร่งทำงานแข่งกับเวลาก็เหมือนกับที่ท่านโฆษกได้กล่าวมาว่าประเทศไทยเราจะต้องทำงานให้เสร็จภายในปี 2566 เพราะนั้นนี่เราเหลือเวลาอีก 4-5 ปีเราต้องเร่งอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติภายใต้กองบัญชาการกองทัพไทยนะเขาได้เร่งทำงานแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่เช่นกันนะครับนอกจากรัฐบาลไทยแล้วก็ยังมีประเทศเพื่อนบ้าน ที่เป็นผู้บริจาคให้กับประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็ช่วยเรา สนับสนุนเราให้เรามีทุนในการก่อล้างทุ่นระเบิด โดยเฉพาะในวันนี้ผมมีข่าวดีจากสถานเอกอัครทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับท่าน มอบเงินให้ทางสมาคมผู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทยประมาณ30ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการก่อล้างทุ่นระเบิด
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือศูนย์การทุ่นระเบิดแห่งชาติก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ครับ
คุณอมรชัยครับหมายความว่าในปี 2566 ตามกำหนดการคือประเทศไทยต้องปราศจากทุ่นระเบิดเลยถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ต้องปราศจากเลย
ปี 2566 ต้องปราศจากทุ่นระเบิดครับเพราะนั้นทุกฝ่ายต้อง
ครับหมายความว่า ครับณตอนนี้คือดำเนินการมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับณตอนนี้ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าประมาณ 80-90% แล้วครับคือเราเริ่มต้นที่พื้นที่สงสัยว่าจะมีทุ่นระเบิดประมาณ 2,550 ตารางกิโลเมตร ณ ปัจจุบันนี้นะฮะเราก็ทำ แล้วก็ปลดปล่อยพื้นที่ออกไปประมาณ 2,200 ตารางกิโลเมตรก็คงเหลืออยู่ประมาณ 300 กว่าๆครับ 250 ตารางกิโลเมตรก็ถือว่าเราทำได้เยอะครับแต่ว่าไงก็ตามพื้นที่ที่เหลือนี่เป็นพื้นที่ยากลำบากนะครับ
ครับ
ทำงานยากครับ
ค่ะ ที่บอกว่ายากลำบากยากลำบากยังไงบ้างคะคุณอมรชัยคะ
คือที่ว่ายากลำบากก็คืออย่างนี้ครับพื้นที่ที่เหลือเป็นพื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดหนาแน่นนะครับเป็นดงระเบิดจริงๆและอีกอย่างระเบิดก็เป็นชนิดที่เป็นอันตรายนอกเหนือจากนั้นก็มีการวางในลักษณะที่เป็นกับดักนะครับวางลวดสะดุดวางอะไรต่างๆก็อย่างนี้นะคือความยากลำบากในแง่ของตัวงานประเด็นที่สองก็คือความยากลำบากในแง่ของ
ค่ะ
พวกสัตว์แมลงที่เป็นพิษนะครับอย่างเช่นถ้าเราเข้าไปทำงาน ตามชายแดนเราก็จะเจอไข้มาลาเรียใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไปเจอไรแดงเราก็จะไปเจอไข้ไทฟัสที่เขาเรียกนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือ พื้นที่ที่เหลืออยู่เป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนนะครับเรายังไม่รู้ว่า พื้นที่ของใครนะครับอย่างเช่นชายแดนด้านกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ทำให้บางทีนี่เราเข้าไปกวาดล้างทุ่นระเบิดแล้วอาจจะได้รับการประท้วงจากทหารประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องอาศัยคณะกรรมการ JBC นะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลานะครับ
ก็เหมือนกับเราไปลุกล้ำเขตแดนเขาด้วยแบบนี้ต้องประสานกันถูกไหมครับ
ก็เลย ใช่ครับต้องใช้การประสานต้องใช้ทหารท้องถิ่นต้องใช้ผู้ใหญ่ในระดับสูงนะครับทำงานใกล้
ครับแล้วที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอะไรลักษณะนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ที่ผ่านมานะครับเราสมาคมของเราเข้าไปทำงานแล้วก็เจอเหมือนกันครับเจอการประท้วงแต่เราก็ใช้การพูดคุยแล้วก็ใช้ ประสานกับทหารประเทศเพื่อนบ้านทุกอย่างก็ลุล่วงไปได้ดีนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าเราทำงานอย่างเต็มที่นี่เราก็จะโดนเยอะขึ้นเพราะนั้นนี่ทางศูนย์ประการทุ่นระเบิดแห่งชาติเองก็เร่งนะครับประสานงานกับทาง อย่างเช่นกองกำลังสุรนารีเร่งประสานงานกับทาง กระทรวงกลาโหมอย่างนี้เพื่อให้คุยกันในระดับ JBC ครับ
ค่ะคุณอมรชัยคะอย่างที่บอกว่าบางพื้นที่มีทุ่นระเบิดค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อันตรายมากเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติงานเองจะต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างคะ
ครับ ต้องระมัดระวังตัวอย่างสูงเลยครับ
ค่ะ
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเวลาเราทำงานเราต้องมีเสื้อเกราะมีหน้ากากใช่ไหมครับอย่างเช่นการกวาดล้างทุ่นระเบิดนะครับนั่นคือต้องระมัดระวังอีกอย่างต้องคิดไว้เสมอว่าทุ่นระเบิดจำเจ้าของไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นนักฆ่าเงียบนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
คนที่วางมันเนี่ยก็มันก็จำไม่ได้นะครับมันคือแม้แต่คนวางนะครับบางทีก็หลงไปเหยียบเขาให้อย่างนี้ก็อันตรายนะครับ
ครับ
ก็คือต้องระวังเต็มที่และอีกอย่างหนึ่งต้องประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
ระวัง เรื่องพวกไข้มาลาเรียอะไรต่างๆต้องระวังอย่างเต็มที่ครับ
ครับแล้วว่าด้วยเรื่องการป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่เองเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของวิทยาการต่างๆณตอนนี้เพียงพอหรือยังครับ
ณปัจจุบันถือว่าเพียงพอครับแต่ว่าถ้าจะทำให้งานจบภายใน5ปีนะครับ
ครับ
จะต้องใช้บุคลากรที่เยอะขึ้นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเรามีเงินอย่างเดียวแล้วก็จะทำเสร็จเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือบุคลากร
ครับ
คือบางทีนี่เราไม่สามารถเขาเรียกว่า อบรมคนให้มีความสามารถพอที่จะกวาดล้างทุ่นระเบิดพอที่จะหาทุ่นระเบิดในระยะเวลาใกล้แล้วใช้เวลานานกว่าจะปั้นหนึ่งคนขึ้นมาให้เป็นเขาเรียกว่าผู้กู้ระเบิดจริงๆนะครับใช้เวลานานเพราะนั้นนี่
ครับ
ก็จะมีความยากลำบากในแง่ของบุคลากร ถ้าหากว่านะครับประเทศไทยคุยกับประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นกัมพูชาให้ชัดเจนว่าเอาละนะครับถ้าจะกู้ระเบิดให้เสร็จนี่นอกจากคนแล้วเราต้องใช้พวกสุนัขใช้เครื่องจักรด้วยนะครับเครื่องจักรจะมีส่วนช่วยเหลืออย่างมากเลยแต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถนำเครื่องจักรเข้าไปทำงานได้เพราะว่าเครื่องจักรเข้าไปมันก็จะตีดินตีอะไรใช่ไหมครับทาง
ค่ะ
ครับ
โน้นก็จะ อาจจะบอกว่าเอ๊ะมันทำลายสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิ ประเทศสภาพภูมิประเทศที่จะเป็นตัวแบ่งเขตแบ่งแนว
ครับ
ตามลักษณะแนวชายแดนอย่างเงี้ยมันก็จะมีการประท้วงกันในลักษณะนี้ครับเพราะนั้นต้องใช้หลายฝ่าย
ก็เป็นอุปสรรคในการทำงานด้วย
ใช่ต้องเป็นอุปสรรคครับต้องระดมกันหลายฝ่ายครับฝ่ายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายไทย ฝ่ายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายทางกัมพูชาแต่พักหลังมาก็เห็นแนวโน้มที่ดีก็เห็นมีการเยี่ยมกัน ระดับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับก็น่าจะดีขึ้นครับ
ค่ะคุณอมรชัยคะอย่างที่บอกว่าพื้นที่ที่พบทุ่นระเบิดค่อนข้างจะเยอะคือพื้นที่ที่ติดชายแดนนะคะมีจังหวัดไหนบ้างคะที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ
ครับ จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเป็นพิเศษก็จะมีจังหวัด
ค่ะ
อุบลราชธานีนะครับเหมือนที่เราได้รับข่าวล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตหรือรวงผึ้งนะครับ ที่จะติดทั้งลาวติดทั้งกัมพูชาตอนนั้นก็ระวังและอีกบริเวณหนึ่งก็คือสุรินทร์ครับสุรินทร์ก็คือใกล้ๆกับชายแดนนะครับ
ครับ
ที่พูดไปอย่างนี้ก็ไม่อยากให้ชาวบ้านตกใจอย่างเช่นที่ช่องจอมนะครับใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเขาจะมีป้ายนะครับป้ายแจ้งเตือนป้ายห้ามไม่ให้ประชาชนออกไปนะครับ
ครับ
ถ้าเราข้ามไปนิดหน่อยเราก็จะเจอทุ่นระเบิดนะครับเพราะนั้นนี่สิ่งที่ประชาชนจะต้องควรระมัดระวังก็คือถ้าบริเวณใดป่าบริเวณใดก็ตามที่มันมีป้ายหัวกะโหลกสีแดงๆก็อย่าเข้าไปเพราะมันมีทุ่นระเบิดอยู่จริงๆเข้าไปก็จะไปเจอครับเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
ครับ อ๋อป้ายลักษณะก็คือจะบอกเลยว่ามีอันตรายจากทุ่นระเบิดอยู่อย่าเข้าไปตรงนั้นเด็ดขาดมีป้ายประกาศเตือนเอาไว้ด้วยแล้วถ้าสมมุติมีประชาชนไปพบเจอต้องแจ้งกับใครยังไงครับ
ใช่ ใช่ครับ ถ้ามีประชาชนพบเจอก็แจ้งเขาเรียกว่าหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมนะครับ
ครับ
หน่วยนี้เขาก็จะทำงานอยู่บริเวณนั้นแหละครับ อย่างเช่นถ้าเป็นที่ สุรินทร์ก็จะเป็นภายใต้กองกำลังสุรนารีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเบอร์ครับ เบอร์ผู้ติดต่อหรือแจ้งถ้าจะให้ง่ายที่สุดก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพวกนี้เขาจะมีกลุ่มเขาที่จะเข้าไปแจ้งหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดพวกนี้จะทำอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับ
ค่ะคุณอมรชัยคะหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ไปชาวบ้านที่เขาอยู่ในละแวกที่มีทุ่นระเบิดเยอะๆแบบนี้เขาได้สะท้อนปัญหาหรือว่าได้มีการบอกอะไรผ่านเรามาบ้างไหมคะ
ผู้ใหญ่ครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ทางหน่วยงานราชการนะครับหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะครับเก็บกู้ทุ่นระเบิดออกไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ประชาชนตาดำๆที่อยู่ตามแนวชายแดนเขาไม่มีส่วนอะไรเลยเกี่ยวกับสงครามนะครับ
ครับ
ไม่มีส่วนขัดแย้งแต่ว่าก็มันก็มีความจำเป็นต้องเข้าไปทำมาหากินบริเวณชายแดนนะครับคือคนที่อยู่ตามป่าอยู่ตามชายแดนจริงๆนี่มันห้ามไม่ได้ว่าคุณอย่าเข้าไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาเข้าไปเก็บอะไรนะครับเก็บผักป่าเก็บเห็ดบางทีมันก็มีรายได้ใช่ไหมครับนอกจากเห็ดแล้วมันก็มีลักษณะพืชบางอย่างพวกหญ้าคาเนี่ยก็สามารถเอามาทำหลังคาคือเรียกว่าผลิตขายได้อย่างเงี้ยมันก็ล่อใจมันเป็นรายได้ที่ค่อนข้างจะสูงสำหรับชาวบ้านที่ไม่ค่อยมีรายได้นะครับ เขาก็อยากจะให้ทางหน่วยงานราชการนะครับเก็บกู้ออกไปซะนะครับนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็ในส่วนที่ผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุเขาก็อยากจะให้ รัฐบาลช่วยเหลือพวกขาเทียมนะครับ
ครับ
อะไรอย่างนั้นช่วยเหลือในแง่ของงบอะไรล่ะก็พวกทำอาชีพเล็กน้อยๆอย่างนั้นก็ที่ผมฟังมานะครับลักษณะอย่างนั้นครับ
ครับ ครับแล้วสุดท้ายนี้อยากให้คุณอมรชัยฝากอะไรไปถึงประชาชนในพื้นที่ที่ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะพวกเขายังคงมีความหวาดกลัวอยู่ให้รู้สึกอุ่นใจยังไงได้บ้างครับ
สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าชาวบ้านถ้าไปเจอป้ายนะครับเจอสนามทุ่นระเบิดเนี่ยก็อย่าเข้าไป ถ้าไปเจอลูกระเบิดไปเจออะไรเนี่ยก็ให้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาจะมี connection เขาจะมี ตัวเชื่อมกับหน่วยกู้ระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่อยู่ตามกองกำลังต่างๆนะครับอีกอย่างที่ผมอยากจะฝากไว้กับรัฐบาลนะครับ คือรัฐบาลที่ผ่านมาเขาช่วยอย่างดีนะครับเพราะเขาเข้าใจนะครับเข้าใจเขาเป็นทหารแล้วเข้าใจอันนี้รัฐบาลที่เข้ามาใหม่ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าประเทศไทยนี่มันเป็นหน้าตาด้วยว่าเราไปลงนามไว้กับอนุสัญญาแต่ว่าเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆเกือบ20 ปีแล้ว
ครับ
ถ้าเราทำไม่เสร็จมันก็เป็นหน้าตานะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้ว่าการสนับสนุนนะครับก็อยากจะให้สนับสนุนงบประมาณเพิ่มมากขึ้นหน่อยที่ผ่านมาก็ให้อย่างเหมือนกันให้ศูนย์ประการทุ่นระเบิดแห่งชาติก็ปีประมาณ 70-80 ล้านก็ไม่พอแหละครับถ้าจะทำให้เสร็จจริงๆมันต้องเพิ่มขึ้นเป็น300
ครับ
ถึง 500 ล้านเพื่อจะให้เสร็จภายใน 4-5 ปีนะครับมันต้องมีเครื่องจักรมีอะไรเข้ามาช่วยเหลืออีกเยอะแล้วประเด็นสำคัญการกู้ระเบิดนี่นอกจากทำให้ประชาชนปลอดภัยแล้ว มันก็ยังทำให้เกิดการค้าขายบริเวณชายแดนช่วยทำให้เกิดการเชื่อมโยงในประเทศอาเซียนนะครับเป็นการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งกัมพูชานะครับคือทั้งสองฝั่งไม่มีส่วนด้วยนะประชาชนนะครับไม่มีส่วนในการวางระเบิดไม่มีส่วนในการขัดแย้งแต่เขาต้องไม่ได้รับความลำบากเนี่ยก็อยากจะให้ชดเชยในแง่ของว่าโอเคละที่ผ่านมาก็ผ่านไปแล้วต่อไปก็ เอาระเบิดออกซะแล้วก็ก่อให้เกิดการค้าขายเกิดด่านอะไรต่างๆก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นครับ
ครับ
ก็มีอยากจะฝากไว้แค่นี้ครับ
ได้ครับชัดเจนขอบพระคุณมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณอมรชัยสิริใสนะคะ
สวัสดีครับ
ที่เป็นนายกสมาคมผู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทย
ครับ
ต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกท่านด้วยเพราะว่าการทำงานเนี่ยเสี่ยงภัยอันตรายเหลือเกิน
ใช่ครับ
รวมถึงประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ที่เสี่ยงภัย และก็ในพื้นที่ที่อยู่ติดชายแดนเพราะว่าอย่างที่คุณอมรชัยบอกไป
ครับ
ถ้าเกิดว่าพบเจอป้ายสีแดงๆ เป็นรูปหัวกะโหลก คืออันนี้คือห้ามเข้าไปเด็ดขาดที่สำคัญห้ามเข้าใกล้ด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะมาด้วยนะครับว่าให้เห็นความสำคัญของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยเพราะว่าจะเป็นหน้าเป็นตากับประเทศของเรานะครับ
ค่ะ ดูรายการสดช่อง นิว18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube New 18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง New 18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง